สวัสดีค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้เด็กๆจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูกิฟต์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้จักความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก่อนนะคะ เช่น เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า เจ็ด เราจะเรียกว่าตัวตั้ง แปด คือตัวบวก ตัวตั้งบวกตัวบวก เท่ากับผลบวกค่ะ สิบห้า เป็นผลบวกนะคะ ตัวตั้งบวกตัวบวกเท่ากับผลบวก ถ้าเรานำผลบวกมาลบตัวตั้ง ก็จะเท่ากับตัวบวกนั่นเอง นำผลบวกมาลบตัวตั้งเท่ากับตัวบวกค่ะ หรือนำผลบวกมาลบตัวบวก ก็จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูความสัมพันธ์ต่อไป ตัวอย่างคือ สิบห้าลบแปด เท่ากับเจ็ด เราเรียก สิบห้า ว่าตัวตั้ง เรียก แปด ว่าตัวลบ และเรียก เจ็ด ว่าผลลบ ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับผลลบค่ะ ถ้าเราลองนำตัวตั้งมาลบผลลบ แน่นอนค่ะ ก็จะเท่ากับตัวลบนั่นเอง หรือถ้าเรานำผลลบและตัวลบมาบวกกัน ก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ซึ่งตัวตั้งของการลบต้องมีจำนวนมากที่สุดนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ เก้า บวกอะไรเอ่ย เท่ากับ สิบหก สำหรับข้อนี้เราต้องการทราบตัวบวกใช่ไหมคะ เราก็ทำโดยนำผลบวก มาลบตัวตั้งก็จะได้ตัวบวกค่ะ ดังนั้น สิบหกลบเก้า เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับเจ็ด สิบหกลบเก้า เท่ากับเจ็ด เราจึงสรุปได้ว่า เก้าบวกเจ็ด เท่ากับสิบหก ค่ะ ตรวจคำตอบนะคะว่า เก้าบวกเจ็ด เท่ากับสิบหก ถูกหรือไม่ ตรวจแล้วถูกต้องนะคะ ข้อนี้ผ่านค่ะ ข้อที่สอง ห้าบวกอะไรเอ่ย เท่ากับสิบสาม เราต้องการทราบตัวบวก ดังนั้น เราจะนำผลบวกมาลบตัวตั้ง ก็คือ สิบสามลบห้า นะคะ สิบสามลบห้า เท่ากับแปดค่ะ ดังนั้น ห้าบวกแปด เท่ากับสิบสาม นั่นเอง ตรวจคำตอบ ห้าบวกแปด เท่ากับสิบสาม ถูกต้องแล้วนะคะ ข้อที่สามค่ะ อะไรเอ่ย บวกหก เท่ากับสิบห้า เราต้องการทราบตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งของการบวก ดังนั้น เราก็นำผลบวกมาลบตัวบวก ก็คือ สิบห้าลบหก นั่นเองค่ะ สิบห้าลบหก เท่ากับเก้า เพราะฉะนั้น เก้าบวกหก เท่ากับสิบห้าค่ะ ตรวจคำตอบแล้ว เก้าบวกหก เท่ากับสิบห้า ถูกต้องแล้วนะคะ ไปที่ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ อะไรเอ่ย ลบเจ็ด เท่ากับสี่ เราต้องการทราบตัวตั้งของการลบ ตัวตั้งของการลบ หาอย่างไรคะ นำผลลบมาบวกกับตัวลบค่ะ นั่นก็คือนำสี่มาบวกกับเจ็ด สี่บวกเจ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด ดังนั้น สิบเอ็ดลบเจ็ด เท่ากับสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องและสมเหตุสมผลนะคะ เพราะ สิบเอ็ดลบเจ็ด ได้ค่ะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์สำหรับการบวกและการลบนะคะ เด็กๆต้องรู้จักความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก่อน ถึงจะหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าได้ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ถามไปที่คุณครูประจำวิชาได้นะคะ หรือหมั่นทบทวนที่คุณครูสอนไปแล้วบ่อยๆ ก็จะเก่งเองค่ะ อย่าลืมทำการบ้านท้ายคลิปนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ